ยก หนอ เหยียบ หนอ พอไประยะสาม ก็ต้องมีสามอย่างถูกไหมมันก็ต้อง ดึงเวลาเสียเวลาไปอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นโยมก็ต้องกำหนดเหมือนกัน ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยก ยกหนออะไรยก เท้านะทั้งเท้าเลยนะ ยกพร้อมกันยก หนอ ย่างอะไรแกว่ง เท้าย่างหนอ
เท้า
เหยียบอะไร
เท้า
ฝ่าเท้าเหยียบ หนอ ยก หนอ ย่างหนอ เหยียบ หนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ อ่ะสมมติหยุดหยุดหนอหยุดหนออะไรก็แล้วแต่ นี่ระยะเท่าไหร่นะ
สาม
สาม ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ระยะสี่ ยกหนออะไรยก
ส้น
อันนี้ส้นแล้ว ยก หนอ ค้างไว้นะ หนอแล้วหยุดนะทุกหนอต้องหยุดอ่ะง่ายๆจำไว้หนอเพราะมันจบการกระทำแล้ว ต่อไปก็ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบอะไรเหยียบ
ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าเหยียบ หนอทั้งฝ่าเท้านะ ที่เน้นเพราะว่าเดี๋ยวระยะต่อไปถ้าโยมมันจะกลายเป็นเดินระยะอื่น ยกอะไรยก
ส้นเท้า
ยก ส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ นี่คือระยะสี่ที่เดินวันนี้ใช่ไหม นะ ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ ยกส้นหนอ ยก หนอ ย่าง หนอ เหยียบ หนอ เห็นยังต่างไหม นะเพราะบางคนเดินระยะสามเนี่ย ระยะสามนะหลวงพี่เห็นโยมเดินเงี้ย ยก หนอเนี่ยเห็นไหมมันมีเหมือนระยะสี่ไหม เหมือนแค่ว่าเราไม่ได้กำหนดเองจิตไม่ได้กำหนดเพราะงั้นเนี่ยถึงบอกว่าถ้าเราจับความต่างมีจังหวะได้ปุ๊บมันจะเดินได้อย่างถูกต้องพอเดินได้ถูกต้องตัวกำหนดมันก็ตรงปัจจุบัน เข้าใจไหมโยมเคยได้ยินไหมหลวงพ่อบอกต้องกำหนดให้ตรง ปัจจุบันใช่ไหมให้พอดีกันกับการกระทำยกส้นหนอ